สวัสดีครับ พบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill ทู Part สิบ นะครับ หลังจากที่เราได้ <laughs> ทำการสู้ตัวเหี้ยนั้นไปแล้ว มันนั่นเรียกว่าสู้เหรอ มันเหมือนกูกรีดร้องแล้ววิ่งหนีวนไปวนมาอยู่ตรงที่เดิมร้อยมันหนีไปนะครับ เราก็จะทำการออกจากที่อพาร์ตเมนต์นี้สักที หลังจากที่น้ำลดแล้ว ตรงนี้มีอะไรอีกไหม มีตัวให้กูส่งเคราะห์นะครับ เฮ้ย อย่าเปลี่ยนเพลงดิ อย่า อย่า อย่าเปลี่ยนเพลง อย่าเปลี่ยนเพลง ทำไม ทำไมเกิดอะไรขึ้น มีอะไร ไม่มีอะไรนะครับ โอเค แล้วเพลงมันจะเปลี่ยนทำไมวะ บอกกูหน่อยดิ แม่ง อ่า แล้วเราก็มาเจอ ประตู ประตูอยู่ฝั่งนี้ จะให้ออกไปกันหรือยัง โอ้ my god เราได้ออกมาแล้ว เย้ ฟัง โอเค นี่เป็น moment ที่กูดีใจที่สุดในชีวิตเลยนะครับ ของการเล่น Silent Hill กู อู้ มีกล่องพยาบาลเป็นรางวัลให้กูด้วย ดีใจมาก คือกูดีใจอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อวานกูตัดสินใจถูกนะครับ ว่ากูไป save <laughs> เพราะหลังจากที่กู save ปั๊บเกมกูค้างเลยนะ เออ ดีนะกูไม่ต้องมาสู้เฮียนั่นใหม่ แล้วกูต้องไปไหนต่อ มีเสียงเคลื่อนที่เหล็กนะครับ อ่า หลังจากที่เราออกมาจาก Blue Creek Apartment แล้วเราก็จะต้องไป Rosewater Park ใช่ไหม Yeah let's go Let's go to Rosewater Park. We run through here and what? อือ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 เด็กร้องเพลงเนียนแคทนะครับ
You! It was you, wasn't it?
มึง มึงเป็นคนที่ เหยียบนิ้ว
You're the one who stepped on my hand.
กูใช่ไหม
I don't know. Maybe I did.
กูไม่รู้ บางทีกูอาจจะทำนะ
What's a little girl like you doing here anyway?
เด็กตัวเล็กๆอย่างมึงมาทำอะไรที่นี่
Huh? Are you blind or something?
มึงตาบอดเหรอ
What's that letter?
นั่นจดหมายอะไร
None of your business.
ไม่ใช่เรื่องของมึงไอ้สัตว์เสือก
You didn't love Mary anyway.
มึงไม่ได้รักแมรี่ซะหน่อย
How do you know Mary's name?
ฮะ มึงรู้จักแมรี่ได้ไง เว้ย ตีเนียนแคทก่อน <laughs> ไม่ นั่นมันลองแคท เพื่อนเนียนแคท ไอเด็กเฮียนั่นรู้สึกจะแปลกแปลกกันนะครับ รู้จักแมรี่ได้ไงวะ เย้เนื้อเรื่องมันชักจะสับสนงงงวงวายกันไปหมดแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไร กูไป Rose Water Park ต่อ ช่างแม่ง ไอเด็กเหี้ย เหยียบมือกูเสือกมายุ่งแมรี่กูอีก อ่ะแล้วเราก็มาถึง Rose Water Park นะครับ แมรี่ เธออยู่ที่นี่หรือเปล่า ขอให้อยู่เหอะมึง เกมกูจะได้จบตรงนี้เลย <laughs> กูต้องไปทางไหน ทำไมมีเสียงเหล็กเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา นี่ป้ายอะไร Caution slippery when wet or frosty พื้นจะลื่นถ้าเกิดเปียกหรือเป็นน้ำแข็ง You don't say. Handgun bullets มองอะไรอีก Handgun bullets ได้กระสุน handgun มาเพิ่มนะครับ แสดงว่ามันต้องมี monster แถวนี้แน่เลย ก็แง่ดิเกมนี้ไม่มี monster ก็กระไรอยู่นะ ใช่ไหม อ่า เราก็ต้องวิ่งกันต่อไป วิ่งไปข้างหน้านั่นแหละเจมส์ Let's find Mary. She must be somewhere around here. Mary, where are you? I see something. I see handgun bullets. รู้สึกกระสุนกูจะเยอะขึ้นเรื่อยๆทุกทีทุกทีนะครับ คือแบบว่ามันต้องการชดเชยที่กูยิงเลดพีระมิดไปใช่ไหม เอ่อ แถวนี้มีอะไรไหม ไม่มี นี่มันทางแรก กลับไป เอาวิ่งตรงต่อไป เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว Beauty Ding Oh yeah I need that. แถวนี้มีอะไรไหม และเสียงเคลื่อนเหล็กก็ดับไปแล้วนะครับ กูมองอะไร I see something.
Mary?
แมรี่ แมรี่จริงๆเหรอ เกมจบแล้วยัง แมรี่ยิ้มให้กู
No, you're
เอ้าไม่ใช่
not.
มึง ไม่ใช่แมรี่
Do I look like your girlfriend?
กูดูเหมือน
No, my late wife.
แฟน มึงใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ภรรยากู
I can't believe it.
กูไม่อยากจะ เชื่อ
You could be her twin. Your face, your voice, just your hair and clothes are...
เธออาจจะเป็น ฝาแฝด คือคือมึงเหมือนมาก
My name is Maria.
แต่ อ้าวกูชื่อมา เรียสัตว์
I don't look like a uh, ghost, do
<laughs> กูดูไม่เหมือนผีใช่ไหม เอ่อ
See? Feel how warm I am?
จับสิ ฉัน อุ่นนะ
You're really not Mary.
มึง ไม่ใช่แมรี่จริงๆเหรอ
I told you, I'm Maria.
กูบอกไปแล้วไอ้สัตว์กูชื่อแมเรีย
Sorry.
กูเออ
I was
ขอโทษกู
confused.
มึน
Where are you going?
มึงจะไปไหน
I'm looking for Mary.
กูตามหาแมรี่ อยู่
Have you seen her?
มึงเห็นเขาไหม
Didn't you say she died?
เอ้ย เหี้ย กูพาผิดอีก <laughs> มึงไม่ได้ บอกว่ามึงเขาตายแล้วเออเขาตายไปตั้งสาม
Oh, yeah, three years ago. But I got a letter from her.
ปีแล้วแต่กูได้จดหมาย มา
She says she was waiting in a
เขาบอกว่าเธอรออยู่ที่
special place.
สถานที่พิเศษของเรา
And that's here?
และคือที่นี่เหรอ
Anyway,
ที่บาร์ฮอทดอกเนี่ยนะ
I haven't seen her.
กูไม่เห็นอะไปไกลๆกันเลย
Is this your
ที่นี่เป็นที่สถานที่พิเศษของมึงเหรอ
only special place?
ที่เดียวเหรอ โอ้โอ้โอ้ไม่ไม่ภาพอะไรภาพภาพโอ้ flashback เออ เกา เกาจมูกแคะ
Well, there's the hotel, too, I guess.
ขี้หู
The one on the lake?
อ๋อมี มีโรงแรมอีก
I wonder if it's still there.
ที่หนึ่ง
The Lakeview Hotel?
ที่อยู่ตรงทะเลสาบ Lakeview Hotel เหรอเออยังอยู่อ่ะเขายังไม่ทุบหรอกสัตว์
It's still there. So the hotel was your special place, huh?
ที่ โรงแรมเป็นสถานที่พิเศษ สำหรับมึงเหรอ
I'll bet it was.
ฮ่าฮ่าคงงั้นแหละ
Don't get so mad.
โอ้ยอย่า โกรธไปนะฉันล้อเล่นสัตว์
I was just joking. Anyway,
มึง
it's not that way.
ทนมุกกูไม่ได้เหรอ
It's this way.
ทางนู้นควาย
You're coming with me?
มึงจะตามกูมาทำไม
You were gonna just leave me?
มึงจะ ปล่อยให้กูอยู่คน
No, but...
With all these monsters around?
เดียวเหรอ
No, I just...
กับสัตว์ประหลาดพวกนี้เหรอ เออไม่กูแค่
I'm all alone here.
กูอยู่คนเดียว นะ
Everyone else is gone.
คนอื่นไปหมดเลย
I look like
ผู้ชายอะไรเนี่ย
Mary,
กูดูเหมือนแม รี่ไม่ใช่เหรอ
don't I?
เอาไปเป็นตัวแทนก่อน ไหม
You loved her, right?
กูอื่นนะวันเนี้ย
Huh. Or maybe
หรือไม่ก็ บางทีคุณอาจจะเกลียดเธอหรือเปล่า
you hated her.
Don't be ridiculous.
อย่ามาพูด บ้าๆกูนะ
So it's okay?
Yeah, fine.
กูไปด้วยได้ไหม เออก็ได้สัตว์ อ้าวแล้วกูก็ได้เพื่อนกูคนแรกนะครับ อุ้ยอุ้ยตีได้ด้วย <laughs> กูกระโดด กูไม่รู้ สรุปแล้ว แองเจล่าไม่ตามกูแต่มีมีดให้กูฮะเอ็ดดี้ก็ไม่ตามกูแต่อ้วกให้กูฟัง มีอีมาเรียมายั่วกูแล้วกูก็ให้มันตาม อะไรเนี่ยฮะพระเอกกู แม่ง เดี๋ยวนะ กูต้องคอย protect มาเรียใช่ไหมอ้าว อะไรเนี่ย ในความทรงจำของ หกสิบเจ็ด คนที่ตายจากโรคร้ายและกำลังหลับไหลอยู่ใต้มหาสมุทรนี้ เอ้ย ทะเลสาบนี้ ทำไมมึงจ้องนมมาเรีย ไอ้พระเอก ทำไม พระเอกแม่งหืนอะยอมแล้ว ตึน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 คือถ้าเกิดกูต้องไปที่โรงแรมอีกมันก็จะเจออะไรหลอนๆแบบอพาร์ตเมนต์ใช่ไหม Fuck อ่าโอเค so where is this hotel? Where the fuck is this hotel? เอ้า มีโรงแรมแจ็ค แล้วแล้วโรงแรมกูอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ <laughs> โอ้ พ่อมึง พ่อมึงขับรถเถอะ <laughs> นะ กูขอร้อง ขับรถเถอะ ข้ามฝั่งไปตั้งนู่นน่ะ ให้กูวิ่งจริงๆเหรอ รอกูเล่นเปล่า มาเรียพร้อมจะวิ่งกับกูหรือยัง มา มาเรีย let's go. Wait a second. I forgot to time my clock again. มาเรีย let's run. Run for your life maybe. Oh no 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 shit shit shit. I see a goddamn key. เหยียบแม่งอ๋อไม่ใช่ healthy drink เอ้ย beauty drink มาเรียแดกสักขวดไหมมาเรีย <laughs> เมื่อกี้ที่กูตีมาเรียมาเรียก็ไม่โวยวายอะไรอย่างไรนะครับ Come on เล็ก มาตีขากูมา มาว่ายน้ำมากูหน่อย ตีขา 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 วางขามึง เจ็บปีไหม <laughs> เอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ผมจะทำการวิ่งไปให้สุดนะครับ และเราก็ได้ค้นพบกันนะครับว่า <laughs> สะพานแม่งพัง เอีย อะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีมาเรีย ในเมื่อสะพานมันพังขนาดนี้แล้ว ผมเห็นอะไร ผมเห็นศพคน There's a map here. แผนที่อะไรวะ ฮะ ทำไมแผนที่มันกากบาทใส่ ตรงนั้นของกูอะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ หมายความว่าไงวะ เอ๊ะ ที่นั่นมันมีอะไร มันคืออะไร โบโอรามา ลานโบลิ่งของพีทนะครับ เพื่ออะไรวะ กูวิ่งมาถึงนี่เพื่อเพื่อแค่นี้เหรอ อ่ะ handgun ammo อ่ะวิ่งกลับ และแล้วเราก็มาถึงลานโบลิ่งของพีทนะครับ เข้าทางนี้หรือเปล่า
I'll wait here. I hate bowling.
ฉันจะรออยู่ที่นี่ ฉัน เกลียดโบลิ่ง
I didn't come here to play, you know.
กูไม่ได้มาที่นี่ เพื่อมาเล่นโบลิ่งนะเว้ย
Very good. Okay.
อะไรของมึงวะ แล้วมึงบอกว่ามึงไม่อยากอยู่คนเดียว อีปวก